สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่กำลังชมผมตู่ตาหวานเชิญยิ้มอยู่นะครับ เป็นกระแสที่ไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวนะครับ ดาราจะดังแค่ไหนตลกจะดังแค่ไหนศิลปินแขนงไหนที่ว่าดังๆยังต้องหลบให้กับคนตื่นธรรมนั่นคืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสไปทุกหย่อมย่าแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนธรรมใดๆก็แล้วแต่ไปถึงทุกจุดทุกมุมทุกหย่อมย่า ตรงไหนที่มีคนรู้สึกจะถึงหมดแล้วนะครับ เด็กหัวเท่ากำปั้นยังฟังคนแก่อายุ ตั้งแต่20จนถึง80ยังฟังอาจารย์เบียร์ แม้กระทั่งโจรกลับใจคนที่เคยไร้ศีลธรรมยังต้องมาฟังอาจารย์เบียร์ นะครับตอนนี้ดังเป็นกระแสมากๆเลยทีเดียวนะครับใครไม่ฟังไม่รู้จักอาจารย์เบียร์ก็ถือว่าเชยเต็มทีแล้วนะครับ นี่แหละการดังก็ต้องมีมารมาผจญเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหม กว่าจะบรรลุธรรมกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะ ทะลุปรินิพพานเนี่ย ก็มีมารมาผจญ ก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนี้ก็เหมือนกันอาจารย์เบียร์ก็ตกในที่นั่งเหมือนกัน ตั้งแต่เริ่มออกโหนกระแสแล้วล่ะ มีพระปีนกระเสานะครับ เรียกพระโหนเสาดีกว่าแล้วลงมาโหนกระแสแล้วก็ไปหว่านแหในรายการ จนไปไม่เป็นผมก็รู้นะว่าพระปีนเสาเนี่ยท่านก็เรียนธรรมะมาเหมือนกันแต่ความแตกฉานยังสู้อาจารย์เบียร์ไม่ได้และแพรรี่ไพวันยังไม่ได้โดนประเด็นที่ถามไปจุกเลยนะครับไปไม่เป็นนั่งเทียนตอบเลยทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็มีผู้มาติมาติงนะ ว่าสอนไม่ถูก สอนไม่ได้เรื่อง บางคนก็บอกหาว่าการสอนธรรมะไม่ถูกต้องของอาจารย์เบียร์ก็คือการที่ไม่บวชเป็นพระไม่นุ่งห่มสีเหลืองเหมือนพระ มันเป็นอย่างนี้ไง ก็เอามาพูดกัน พูดไปทั่วนะครับ พระบางองค์ยังสอนสู้อาจารย์เบียร์ยังไม่ได้บางคนบางองค์เนี่ยยังสอนสู้อาจารย์เบียร์ไม่ได้เลย แล้วยังมีอาจารย์ที่เป็น จะว่าเป็นหนอน พระธรรมพระไตรปิฎกก็ว่าได้ ท่านด็อกเตอร์ นัทนะครับหรือเป็นครูนัทนี่แหละนะครับ ก็ บอกท่านบอกว่าท่านไม่ได้หิวแสงท่านจะมาโต้แย้ง อาจารย์เบียร์ว่าสอนไม่ถูกต้อง ถ้าท่านหิวแสงท่านไปสุราษฎร์แล้วล่ะ เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์อ่ะมีอำเภอพระแสง นะครับ ก็จะมาโต้แย้งผมอยากจะทราบว่าท่านด็อกเตอร์ครับตอนที่อาจารย์เบียร์ยังไม่ดังอ่ะท่านไปอยู่ไหนมา ทำไมไม่มาสร้างตัวเองให้ดังก่อน ดังก่อนอาจารย์เบียร์ นี่อาจารย์เบียร์เขาดังมาแล้วนะจะมาโต้แย้งมันก็ไม่มีอะไรที่ว่าจะมาแข็งแกร่งสู้อาจารย์เบียร์ได้หรอก นะครับ ท่านอาจจะเรียนรู้และเก่งกว่าโชว์เหนือกว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ในมุมของอาจารย์เบียร์ผมคิดว่า ตรงไหนดีท่านอาจารย์เบียร์คงจะเอามาใช้อันไหนไม่ดีเขาคงไม่เอามา ถ้าไปโต้แย้งกันแบบเชิงทะเลาะนี่ก็ถือว่าคุณนี่โลภมาก นะครับ ยังเกิดการโลภเกิดโมหะโทสะอยู่นะครับ ก็ยังปลงไม่ตกในการเรียนธรรมะมาก็ถือว่า ไม่ได้นะครับถ้าหากว่าท่านไปโต้แย้งกัน ในเรื่องปรึกษาธรรมะกันเพื่อไปด้วยดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีของธรรมะนะครับลูกหลานของเราจะได้สืบสานตำนานธรรมะไป ตอนนี้มาเริ่มแตกฉานแล้วนะครับก็มีธรรมะเจ้าแรกที่ เกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาได้จนได้นะครับคืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับอย่าลืม เปิดไปหาอาจารย์เบียร์มาฟังนะครับ